สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งมีสูตรง่ายๆสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักหน้าท้องแบนราบนะคะ ผึ้งเอาสูตรนี้มาฝากแบบว่าง่ายสุดเวอร์สุดแล้วค่ะทุกคนค่ะทุกคนนะคะทำดื่มก่อนนอนเป็นประจำนะคะทุกคนค่ะรับรองค่ะ น้ำหนักลดลงแน่นอน โอเค ก่อนอื่นจะลดนะ ซื้อไอ้นี่มาก่อนนะคะ น้ำ apple cider ค่ะทุกคนน้ำ apple cider นะคะ นี่ค่ะน้ำ apple cider จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไปหาซื้อตามห้างสรรพสินค้านะคะ ทุกคนราคาก็มีแพงมีไม่แพงก็เลือกเอาที่ถนัดนะคะทุกคนค่ะ แต่ขวดนี้ไม่ได้แพงนะคะค่ะ ประโยชน์ของน้ำ apple cider นะ เดี๋ยวผึ้งพูดให้ฟังก่อนเนาะเพราะว่าเราจะกินอะไรดื่มอะไรทั้งทีเราต้องรู้ว่ามันให้อะไรกับเรา ประโยชน์ของน้ำ apple cider ก็คือนะเขาช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยให้ระบบเผาผลาญไขมันที่สะสมทำงานได้เยี่ยมเลยทีเดียวนะ และน้ำ apple cider นะคะทุกคนยังช่วยดีท็อกและขับของเสียออกจากร่างกายด้วยนะ และก็ยังนะคะ ก็ยังช่วยบรรเทาโรคเบาหวานได้ดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญอีกข้อนะคะทุกคน ช่วยให้เราแก่ช้านั่นเองนะค่ะ นี่คือประโยชน์ของน้ำ apple cider นะคะทำยังไงทำยังไง เอาง่ายๆค่ะ เปิดแล้วก็เตรียมน้ำเปล่า 1 ขวดแบบนี้นะคะ เทน้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะ น้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องเย็นนะ นี่เทเลยกะพอดีนะคะ โอเคไหมโอเคไหมนี่1แก้วนะคะทุกคน จากนั้นนะคะทุกคนใช้น้ำ apple cider 1ช้อนโต๊ะค่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวผึ้งจะค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวมันหกเนาะได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวผึ้งขอเทใส่แก้วแป๊บหนึ่งจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำแอปเปิลเนี่ยเข้ากันกับน้ำนะ น้ำ apple cider แน่นอนค่ะ ส่วนตัวผึ้งก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะกลิ่นเขาเปรี้ยว แต่ถ้าดมดีๆนะคะทุกคน กลิ่นมันก็คล้ายไวน์อะคล้ายไวน์คล้ายเหล้าหมักอะนะดื่มก่อนนอน รู้สึกว่าง่วงนอนแล้วเว้ยนะทำแก้วนี้ดื่ม ดื่มทุกคืนนะคะ ดื่มทุกคืนค่ะ รับรองค่ะ น้ำหนักลดพุงยุบ หน้าไม่แก่ค่ะทุกคนคะนี่คือประโยชน์ของเขา และที่สำคัญนะคะ น้ำ apple cider เนี่ยอย่าดื่มเป็นเวลานานๆนะ ดื่มได้ค่ะอย่างน้อย 1 เดือนถึง 3 4 5 เดือนเนี่ยดื่มได้ แต่ถ้านานแบบว่าเป็นปีอย่าดื่มนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้โพแทสเซียมในร่างกายของเราต่ำและมันจะส่งผลให้กระดูกเราบางนะคะนะและที่สำคัญนะคะน้ำ apple cider ไม่ควรดื่มเพียวๆค่ะ เพราะมันจะทำให้เคลือบฟันเราบางนะแล้วก็ทำให้หลอดเลือดไม่ใช่หลอดเลือดสิหลอดกระเพาะอาหารนะ เกิดการอักเสบได้จากกรดของเขา เพราะว่ากรดของเขาเนี่ยมันสูงและก็แรงและก็เข้มข้นนะคะทุกคนแต่ผึ้งมั่นใจค่ะ ไม่มีใครดื่มน้ำ apple cider เพียวๆแน่นอน มันดื่มยากนะ มันจึงต้องผสมแบบแก้วนี้นะคะ ดื่มก่อนนอนนะคะทุกคนค่ะ ดื่มก่อนนอนแบบนี้นะคะทุกคน ดื่มเสร็จแล้วก็ไปนอนนะ โอเคนะคะ รู้เรื่องนะคะสำหรับวันนี้สูตรง่ายๆค่ะ ดื่มน้ำ apple cider ผสมน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ดื่มก่อนนอนรับรองค่ะทุกคน น้ำหนักลดพุงยุบชัวร์ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ ยังไงคอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ